วันนี้เราจะมาอธิบายวิธีการ ตั้งสาย ขึ้นสายแล้วก็ตั้งสายตก รั้งนะครับ ว่าวิธีที่ผมใช้จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราใช้เมนเป็น สี่จุดศูนย์ แล้วก็ชิ่งเป็น สามจุดห้า นะครับ ส่วนคันก็เป็นระยะ สามสิบ ก็วิธีขึ้นห่วงติด ปลายคันนะครับ ให้เราทบสายนะครับมาให้เป็นห่วงแบบนี้นะฮะ วิธีแบบที่ผมใช้นะครับก็จะพันเข้าไป หนึ่งรอบ สองรอบ แล้วก็ดึงรูด นะครับ ให้มันเป็นลักษณะ ห่วง ห่วงตายแบบนี้นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ดึงให้ตึงครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำแบบเดิมอีกนะครับแต่รอบนี้เราจะทำที่ห่วงข้างบนนะครับเพื่อเป็นห่วงกระตุก เวลาเรา เก็บสายนะครับ จะได้เก็บง่าย นี่นะครับ แล้วก็นิ้วก้อยสอดเข้าไปครับ แล้วก็รูดเลยครับ นี่ครับดึงให้ตึงนะครับ พอตึงแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับวิธีเข้าสายกับปลายปลายไหมนะครับ ให้เราสอดนิ้วเข้าไปครับ สอดนิ้วเข้าไปในห่วงตรงกลางนี้นะครับ แล้วก็เอามือจับสาย เอามือจับสายเมนนะครับ หนีบไว้ ดึงขึ้นมา ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็สอดเข้าไปที่ปลายไหมของเราได้เลยครับ แล้วก็ดึงรูด ให้ ให้เราดึงไปข้างหน้านะครับอย่าดึงออกซ้ายออกขวานะครับไม่งั้นทำให้ปลายเราหักนะครับแล้ววิธีจับก็คือให้จับที่ปลายนี้ครับ ปลายคันเลยแล้วก็ดึงออกไปข้างหน้าพอตึงแล้ว ทีนี้เราก็ยืดระยะเลยครับ เวลายืดไปเสร็จปุ๊บพอถึงท่อนปุ๊บให้บิดด้วยนะครับ กันคันระเบิดนะครับ แล้วสายนะครับ ดึงมานะครับให้สุด ที่ตูดคันนะครับแล้วก็ตัดออกครับ แค่นี้เราก็จะได้สายเมนแล้วครับ ในแบบของผม หลังจากนั้นให้เราใส่ stopper นะครับ stopper บนใส่สองเม็ดนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับอยากเรียงสีแบบไหนก็ได้แล้วแต่ ที่ทุกท่านถนัดนะครับ ดึงเข้าไปเม็ดที่หนึ่ง เม็ดที่สอง แล้วเราก็จับรูดขึ้นมาหน่อยนะครับ รูดขึ้นมาประมาณนี้ครับ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเซนยี่สิบห้าเซนนะครับ แล้วเราก็จะใช้ตัวเสียบทุ่น ไซส์ที่ผมใช้นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียกไซส์ไซส์ไหน แล้วก็ร้อยที่เสียบทุ่นครับ ตามด้วย stopper สองตัวครับ ที่ผมใส่ stopper สองตัวเพราะว่าการ การรูดที่เกิดจากการวัดแรงๆนะครับ เพราะมันมีผลทำให้ระดับน้ำที่เราตั้งทุ่นไว้เปลี่ยนนะครับ ส่วนลูกหมุนที่ผมใช้นะครับจะเป็นลูกหมุน พวกลูกหมุนตกหน้าดินครับ จะเป็นไซส์ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ร้อยผูกได้เลยครับ พอผูกเสร็จแล้วนะครับให้ตัดส่วนเกินนี้ออกนะครับเหลือไว้สักประมาณเซนนะครับกันรูดนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเลื่อน stopper ลงมานะครับให้อยู่ ห่างจาก ลูกหมุนนะครับ ประมาณ ห้าถึง ห้าถึงสิบ เซนนะครับไม่เกินนั้นนะครับ แล้วก็รูด stopper ตัวบนตามลงมาครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะเสียบทุ่นหาระดับน้ำนะครับให้หางทุ่นโผล่อยู่ที่ห้าข้อสี่นะครับ ถ้าหากไม่ได้ลองเปลี่ยนไซส์ทุ่นดูก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแล้ว ยังยกสูงอยู่ให้แนะนำให้เปลี่ยนลูกหมุนเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปนิดนึงนะครับ ส่วนนะท่านใดไม่มีลูกหมุนที่จะเพิ่มน้ำหนัก อีกหนึ่งวิธีแก้นะครับให้พันที่ ขาของทุ่นนะครับ ให้ตะกั่วฟิวพันที่ขาทุ่นนะครับ ให้เหลือน้ำหนักห้าข้อสีวิธีนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันครับ ก็ทุ่นดอกแรกที่ลองใช้นะครับก็จะเป็น ทุ่นที่ผมทำเองนะครับเป็นปกตินะครับ ตัวนี้ body จะอยู่ที่ประมาณ หกมิลความยาว สามจุดหก เซนนะครับ ลองดูครับ ลอยไปสุดสายเลยครับ โอ้ย เมื่อย ใช้การกระตุกสายนะครับกระตุกนิดๆกระตุกทีนิดทีนิดทีนิด เพื่อที่ให้สายจมน้ำให้หมดก่อนนะครับ เราถึงจะได้ระยะที่ เราต้องการพอดีนะครับ อ่าสายจมน้ำแล้วครับ จมหมดเรียบร้อยครับ ตอนนี้ ผมจะซูมเข้าไปที่ทุ่นให้ดูนะครับ ทุ่นอยู่ไหนอ๋อเจอแล้วครับ ตอนนี้ทุ่นผมอยู่ที่ สามข้อสีนะครับ ซึ่ง เหลือน้อยกว่าที่ผมกำหนดนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนขนาดทุ่นให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ถามว่าสามข้อสีตกรั้งได้ไหมได้ครับ แต่อาการจะไวจนหลอนครับ เพราะฉะนั้นตั้งไว้ที่ประมาณห้าข้อสีดีที่สุดนะครับ ส่วนดอกต่อไปนะครับ ถ้าในเมื่อดอก สามจุดหก เซน มีน้ำหนักยกอยู่ที่ สาม ข้อสี เราก็ต้องเพิ่มขนาดทุ่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะได้ทุ่นที่ มีน้ำหนักแมทช์กับลูกหมุนนะครับ กับ อุปกรณ์ชุดสายเรานะครับ อย่างพวก line stopper ตัวเสียบทุ่นนะครับ ให้มันได้ที่ ห้า ข้อสีนะครับ จะดีที่สุด ต่อไปเป็นดอก สามจุดแปด เซนนะครับ ให้เหมือนเดิมนะครับ กระตุกสายไปเรื่อยนะครับ จนกว่าสายจะจมหมดนะครับ โอเคครับ สายจมน้ำหมดแล้วครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใน แบบที่ผมต้องการนะครับ ตอนนี้ทุ่น ยกลูกหมุนได้อยู่ที่ สามข้อสีครึ่งนะครับ ถามว่าตกได้ไหม ตกได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดกติกาใดๆเลยนะครับ แต่อาการทุ่นก็จะไวจนไวเกินครับ เพราะฉะนั้น up size ดอกทุ่นเพิ่มอีกครับ เพิ่มเป็น สาม อ่า ไม่ใช่สาม เป็นสี่เซนนะครับ ดอกนี้เป็นสี่เซนนะครับ เป็นเพิ่มขนาดเป็นสี่เซน ถอยไปสุดสายเลยครับ เหมือนเดิมครับ ค่อยๆกระตุกครับ กระตุกให้สายจมให้หมดก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ตั้งทุ่น โอเค จมหมดแล้วครับ อ่า ทุ่นดอกนี้นะครับไปโผล่ที่ ไหนละเอ่ยเอาอยู่นั่น เห็นไหมครับแรงยกอยู่ที่ห้าข้อสี่นะครับ แรงยกของทุ่นอยู่ดอกดอกนี้อยู่ที่ห้าข้อสี่นะครับ กระตุกยังไงก็แล้วแต่เขาจะกลับไปอยู่ที่ห้าข้อสี่เท่าเดิมนะครับ แรงยกที่เขายกลูกหมุนได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วครับ ที่เหลือก็แค่ ใส่ ชุด อุปกรณ์สายหน้านะครับ ที่เราผูกเตรียมไว้แล้วนะครับชิ่งแรกยาวสิบ ห้าเซน ชิ่งที่สองยาวยี่สิบห้าเซนนะครับ แล้วก็หาระดับน้ำ ให้เราเกี่ยวยังลบที่ชิ่งสั้นนะครับ ทอยไปให้สุดสาย ให้ทุ่นโผล่อยู่ที่ห้าข้อสี่นะครับ เป็นอันว่าใช้ได้แล้วครับ